แกใช้คำว่าตั้งใจทำเสียงเพลงบ้าๆเนี่ย กับไอ้กีตาร์บ้าๆตัวเนี้ยเหรอฮะพ่อส่งให้แกเรียนทำไมแกไม่คิดบ้าง
เฮ้ย เย็นนี้พวกมึงนี่กลับบ้านปะ
ไม่วะทำไมวะ
ไปสยามเพิ่มกูหน่อยดิ
แกจะได้จบมา มีงานทำดีๆ เป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลน้องๆได้ไงธนง คุณพ่อฝากดูคุณแม่กับน้องด้วยนะ
พ่อ ตอนแม่อยู่บ้านเราอะบ้านเราไม่น่าอยู่เยอะกว่านี้อะพอพ่อมันทำอะพ่อมันทำให้มันแย่ลงอะพ่อทำอะไรพ่อ
เนี่ยถ้าถึงวันเกิดทนงนะ แม่จะปักเทียนให้เต็มเค้กเลยดีไหมจ๊ะลูก
ธนงอย่าคิดมาก คนเราอ่ะ ถ้าจะเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ได้อ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่มือที่แขน มันอยู่ที่ตรงนี้ ที่นี่ธนง ไป ไปหมดจากหน้าพ่อไป